ไปครับมองกล้องนะครับ สามสองหนึ่งขออีกรูปหนึ่งครับ มองกล้อง
เอาเอาเก้าอี้ออกนะครับเดี๋ยวบัณฑิตรอก่อนนะครับบัณฑิตรอก่อนนะครับ
สองสามอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะโอเค ได้ไหมลูกหนึ่งสองสามอีกหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเย่มาหนึ่งสองสาม อีกทีอีกทีหนึ่งสองสามเย่ ค่ะ
เป็นอย่างยิ่งนะลูกที่ได้เป็นตัวแทนของสำนักวิชา มากล่าวความยินดีกับบัณฑิตทันตแพทย์ ในพิธีมุทิตาจิตสถาบัน
ทันตแพทย์หญิงกรพัฒน์จโรรัม และทันตแพทย์หญิงเกศวรินยา วงศ์กาลสินธุ์
ไปนะครับมองกล้องนี้นะครับสามสองหนึ่งขออีกรูปหนึ่งครับสามสองหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสาม
ทันตแพทย์เกษมพงศ์ปัทมวงศ์จริยา ทันตแพทย์หญิงจนิตา นิพมรามนิพรรามขออภัยครับ และทันตแพทย์หญิงชวพร จันทร์ประภาสกุล
กองสองเหรอ กองสอง
พอ เนี่ยครับ เดี๋ยวพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวขอขอนิ่งๆก่อนนะนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน อ่ะมองกล้องมานะ หนึ่งสองสามอีกหนึ่งภาพหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวท่าท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้มา อ่ะหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามเดี๋ยวเกาะเกาะไหล่คนนี้หน่อยได้ไหมสองข้างเลยนะเดี๋ยวเราเกาะลงเกาะลงมาอย่างนี้ อ่าใช่แล้วเกาะไหล่นี้มา ใช่ครับนะอย่างนั้นเลย มองกล้องมาหนึ่งมองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งหนึ่งสองสามขอเต็มตัวเต็มตัว หนึ่งสองสามขอรอยยิ้มด้วยหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ไปไป